ความเดิมจากตอนที่แล้ว พวกเหล่า Cameraman ได้นำร่างที่ไร้วิญญาณของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มาไว้ที่ฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman ซึ่งตอนนี้พวกเขานั้นก็กำลังทำการวิจัยร่างของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet แต่ก็น่าแปลกใจเพราะว่าร่างของมันนั้นทำจากวัสดุที่หายาก โดยที่วัสดุพวกนี้ไม่สามารถหามาจากโลกนี้ได้ หรือว่าวัสดุนี้อาจจะมาจากนอกโลกกันแน่นะ และพวกเหล่า Skibidi Toilet นั้นก็ยังไม่ยอมแพ้อย่าง G-Man ดูเหมือนว่ามันจะสงสัยว่าเหล่า Cameraman นั้นได้ซ่อนซากของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เพื่อนของมันไว้ที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ถึงมันจะโมโห แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าถ้ามันบุกเดี่ยวเข้าไปมันอาจจะโดนเหล่าไททันลุมโจมตี จนมันบาดเจ็บสาหัสอีกรอบก็เป็นได้ ซึ่งตอนนี้มันได้สร้างลูกน้องของมันนั่นก็คือ Fire Skibidi Toilet ในตอนนี้ดูเหมือนว่า Fire Skibidi Toilet นั้นก็กำลังบินไปณหลังฐานทัพของพวกเหล่า Cameraman เพราะว่า Fire Skibidi Toilet นั้นสามารถบินข้ามเมืองเล็กแถบชานเมือง ซึ่งเป็นด่านแรกที่เข้าไปยังเมืองหลักของเหล่า Cameraman จากนั้น Fire Skibidi Toilet จึงบุกเข้าไปยังฐานทัพหลายร้อยหลายพันตัว และพวกมันก็ได้รู้แล้วว่าซากของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั้นได้อยู่ณฐานทัพใหญ่แห่งนี้ ดูเหมือนว่าเหล่า Skibidi Toilet จะทำการพีชีพแล้วก็ทำให้ตัวเองระเบิดเพื่อที่จะเจาะรูดูว่าซากของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่เป็นเพื่อนของ G-Man นั้นได้อยู่ณฐานทัพใหญ่ของเหล่า Cameraman และพวกมันก็ได้รู้แล้วจากการส่งสัญญาณของทีวี Skibidi Toilet ที่ส่งให้ G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet นั่นเอง จากนั้นไม่นาน G-Man ก็ได้สร้าง Skibidi Toilet ตัวใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ Fire Police Skibidi Toilet ที่สามารถบินข้ามเมืองเล็กแถบชานเมืองได้เช่นกัน แล้วก็มี Fire Skibidi Toilet เพิ่มออกมาจำนวนมากมายมหาศาล ซึ่งตอนนี้พวกมันก็กำลังจัดกองทัพเพื่อที่จะบุกฐานทัพใหญ่แล้วก็นำร่างของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ออกมาให้จงได้ แต่แล้วไม่นานรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆ แล้วก็มี Skibidi Toilet รูปร่างประหลาด ซึ่งเป็น Skibidi Toilet ตัวใหม่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน มันได้บุกเข้ามาแล้วก็โจมตีกองทัพตรงนี้จนพวกมันได้ตายไปจนหมด ซึ่ง Skibidi Toilet ตัวใหม่นั้นที่เข้ามาบุกโจมตีพวกมันนั่นก็คือ Astro Toilet Mini ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า Astro Toilet Mini นั้นมาเพียงแค่ 3 ตัวก็สามารถกำจัดกองทัพ Skibidi Toilet ที่กำลังจะบุกเข้าฐานทัพใหญ่ของพวกเหล่า Cameraman ดูเหมือนว่าตอนนี้เหล่า Astro Toilet จะไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้ในครั้งนี้พวกมันได้ส่งลูกน้องของพวกมันเข้ามาโจมตี ศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป พวกเหล่า Cameraman แล้วก็พวกเหล่า Skibidi Toilet จะสามารถสู้เหล่า Astro Toilet ที่บุกเข้ามาได้หรือไม่ หรือว่าพวกมันจะสามารถกำจัดพวกเหล่า Cameraman แล้วก็ Skibidi Toilet ไปจนหมดกันแน่นะ แล้วก็ G-Man นั้นมันจะสามารถนำร่างของ Dr. Skibidi Toilet เพื่อนของมันกลับมาได้หรือเปล่า พวกเราก็ต้องมารอดูกันเลยดีกว่า พวก Astro Toilet ทั้ง 3 ตัวนี้ มันได้เข้ามาโจมตีกองทัพลูกน้องของ G-Man และดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมันนั้นก็ได้เฝ้าอยู่ณจุดนี้ เพราะว่าพวกมันเชื่อว่า G-Man จะส่งลูกน้องเข้ามาให้พวกมันจัดการอีก และดูเหมือนว่าจะมีหนึ่งตัวที่ตายลงไป และจากนั้นไม่นาน ตัวที่ตายลงไปนั้นจู่ๆมันก็ได้ลืมตาแล้วก็ฟื้นขึ้นมา และดูเหมือนว่ามันนั้นจะตายยากมากๆเลย และดูเหมือนว่า Astro Toilet พวกนี้นั้น มันกำลังจะวางแผนทำภารกิจกันต่อไป และดูเหมือนว่ามันจะฟังคำสั่งมาจากใครบางคนที่เป็นหัวหน้าของเหล่า Astro Toilet หรือว่าจะเป็น Astro Toilet ตัวใหญ่หน้ากากสารพิษที่เป็นคนออกคำสั่งให้พวกมันเข้ามาโจมตีลูกน้องของ G-Man กันแน่นะ และเมื่อ G-Man มันได้รู้ว่ากองทัพลูกน้องของมันนั้นโดนใครบางคนจัดการ มันก็ไม่นิ่งนอนใจและดูเหมือนว่ามันนั้นกำลังจะวางแผนต่อไป แต่อย่างแรกที่มันจะทำนั่นก็คือการเข้าไปดูว่าทำไมลูกน้องของมันถึงหายไป เพราะว่ามันได้รู้แล้วว่าสัญญาณของลูกน้องที่มันได้สร้างขึ้นมา นั้นมีไมโครชิปในการติดตามตัว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ไมโครชิปนั้นได้หายไปจาก map ที่มันได้สร้างไว้ และแล้วมันก็ได้บินเข้ามายังจุดที่ลูกน้องของพวกมันโดนโจมตี แต่ดูเหมือนว่าในจุดนี้พวกเหล่า Astro Skibidi Toilet ที่เข้าโจมตีกองทัพของ G-Man นั้น พวกมันได้หนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย และดูเหมือนว่า G-Man จะไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำกันแน่ และดูเหมือนว่าร่องรอยของลูกน้องหรือว่าร่องรอยของเหล่า Astro นั้นจะไม่มีอีกต่อไป ดูเหมือนว่า G-Man นั้นคงต้องสืบต่อไปว่าใครกันแน่เป็นคนทำกองทัพของพวกมัน เพราะว่า G-Man มันได้สร้างกองทัพนี้เป็นเวลายาวนาน แล้วก็ใช้ทรัพยากรมากมายมหาศาล และดูเหมือนว่ามันนั้นก็ยังต้องสงสัยกันต่อไป และในเมื่อ G-Man นั้นไม่สามารถที่จะบุกไปยังฐานทัพใหญ่ของพวกเหล่า Cameraman ได้ ดังนั้นมันจึงส่งลูกน้องเข้ามายังจุดต่างๆของเมืองเพื่อที่จะโจมตีเหล่า Cameraman เพื่อที่จะให้พวกเหล่า Cameraman นั้นเสียหายจากการต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet ที่มันได้สร้างขึ้น และแล้วทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กัน ทั้งพวกเหล่า Cameraman แล้วก็ Black Speakerman แล้วก็ Speakerman ไม้กระบองนั้นต่างก็เข้าโจมตีเหล่า Skibidi Toilet ที่ G-Man นั้นทำการสร้างขึ้นมา ดูเหมือนว่าทั้งศึกทั้งสองฝ่ายนั้นจะสูสีเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman จะมี Black Speakerman อยู่ด้วยดังนั้นศึกสงครามในครั้งนี้ก็จบลงอย่างรวดเร็ว และดูเหมือนว่าพวกเหล่า Cameraman ที่อยู่ตรงนี้นั้น พวกเขาก็เป็นฝ่ายชนะ แต่ Black Speakerman นั้นก็เสียสละตัวเองโดยที่เขาเหลือเพียงครึ่งตัวและจากนั้นเขาก็ได้ตายลงไป รอเพียงแค่เหล่า Cameraman นักซ่อมบำรุงเพียงแค่นั้นที่จะทำให้พวกเขากลับคืนมาเป็นเหมือนเดิม แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดสำหรับพวกเขาก็ได้เกิดขึ้น จู่ๆก็มี Astro Toilet Mini บุกเข้ามา และจากนั้นพวกมันก็ได้โจมตีพวกเหล่า Cameraman ที่เหลือรอด และดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กัน และแล้ว Astro Toilet Mini พวกมันก็เป็นฝ่ายชนะ จะเหลือเพียงแค่ Speakerman ไม้กระบองที่เขาหนีทันออกมาจากตรงนี้ แต่แล้ว Astro Toilet Mini ก็พบเจอเขา จากนั้นมันก็ได้เข้าโจมตีเขาจนเขาตายไปจากโลกนี้ ดูเหมือนว่าจะมีกองกำลังที่ 3 ที่รอโจมตีเหล่า Cameraman หรือว่าเหล่า Skibidi Toilet อยู่ ตาดกระบาลณถนนเข้าทางเมืองใหญ่ ซึ่งตอนนี้ทั้งเหล่า Black Speakerman แล้วก็พวกเหล่า Cameraman พวกนี้ก็กำลังตรวจสอบถนนเส้นนี้ มาดูว่าพวกเหล่า Skibidi Toilet นั้นมันจะบุกเข้ามาหรือเปล่า และจากนั้นพวกมันก็ได้บุกเข้ามาจริงๆ ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเหล่า Skibidi Toilet นั้นมันจะเข้ามามากมายมหาศาลแล้วก็มันก็ได้ใช้ Big Skibidi Toilet เข้ามาด้วย ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าศึกของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างสูสี และพวกมันก็ได้เรียกกำลังเสริมเข้ามาเพื่อที่จะสู้กับเหล่า Black Speakerman และดูเหมือนว่า Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนี้นั้น พวกมันก็เป็นฝ่ายชนะเหล่า Cameraman ที่กำลังตรวจสอบถนนเส้นนี้อยู่ และดูเหมือนว่าเหล่า Cameraman พวกนี้ พวกเขานั้นจะดวงซวยเป็นอย่างมาก แล้วก็ Black Speakerman คนสุดท้ายนั้น เขาไม่ยอมแพ้ เขาก็ได้เข้าไปโจมตี Police Skibidi Toilet ที่กำลังบุกเข้ามา และแล้วเขาก็ได้เข้าต่อสู้อย่างสุดฝีมือ แต่เขาก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียว ไม่สามารถที่ทำอะไรพวกมันได้เลย และดูเหมือนว่าเหล่า Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนี้นั้น พวกมันก็เป็นฝ่ายชนะในศึกครั้งนี้ แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดเหมือนเดิมก็โผล่ออกมา นั่นก็คือ Astro Toilet Mini มันได้โผล่เข้ามายังสงครามในครั้งนี้ มันได้บินเข้ามาแล้วก็โจมตีพวกเหล่าฝ่าย Police Skibidi Toilet และก็เหลือเพียงพวกเหล่า Big Skibidi Toilet ที่ยังเหลือรอดอยู่ จากนั้นพวกมันก็ได้รวมตัวกันแล้วก็บุกเข้ามาโจมตี Big Skibidi Toilet และดูเหมือนว่าการโจมตีระยะไกลของพวกมันนั้น Big Skibidi Toilet ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลย ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นได้รับคำสั่งมาจาก Astro Toilet หน้ากากสารพิษให้เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ แล้วก็กำจัดเหล่า Skibidi Toilet แล้วก็พวกเหล่า Cameraman ให้หมดไปจากเมืองนี้ตัดมาณเมืองเล็กแถบชานเมือง เมืองที่ถูกโจมตีมากที่สุดแล้วก็เป็นเมืองที่อันตรายมากที่สุดในสงครามในครั้งนี้ และดูเหมือนว่าพวกเขานั้นก็ขาดกองกำลังเป็นอย่างมาก เพราะว่าพวกเขาก็เหลือเพียงแค่นี้ที่ทำการเฝ้าระวังเมืองนี้อยู่ เพราะว่าเมืองนี้อันตรายเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตในการปกป้องเมืองนี้ ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองนี้สักที เมืองที่อันตรายมากที่สุดในฐานทัพทุกฐานทัพ แล้วบอกได้เลยว่าเมืองนี้บอกได้เลยเห็นปะก็ขนาดแบบโลโก้ของเหล่า Cameraman ยังแตกเป็นเสี่ยงอ่ะ แล้วบอกได้เลยว่าเมืองนี้นะครับเริ่มจะเละขึ้นมาทุกทีทุกทีแล้วดูดิ โอ้โห จะไม่ใช่เมืองกันอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยบอกได้เลยนะ เพราะว่าสงครามนะครับผมนะที่เกิดอ่ะส่วนมากจะอยู่ณเมืองนี้นะครับผมนะ พวกเหล่า Skibidi Toilet มันก็เข้ามาโจมตีเมืองนี้บ่อยมากๆเลยนะครับผม ดังนั้นเมืองเนี่ยพวกเราจึงต้องปกป้องเป็นอย่างดีนะครับผมนะ โดยที่มีแบบเหล่า Cameraman นักซ่อมบำรุงอ่ะเตรียมตัวไว้ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าแบบพวกเหล่า Cameraman พวกเนี้ยเกิดล้มตายขึ้นมานะครับผม พวกเขาจะได้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้กันต่อไปนะครับ ดูเหมือนว่าพวกเหล่า Skibidi Toilet มันจะเริ่มบุกเข้ามาแล้วนะ เพราะว่าตอนเนี้ยดูเหมือนว่าฐานทัพต่างๆ หรือว่าจุดต่างๆของเมืองนะครับผมนะเหล่า Skibidi Toilet มันได้ส่งลูกน้องของพวกมันนะครับบุกเข้ามาแล้วก็โจมตีเหล่า Cameraman แล้วดูเหมือนว่าจะแพ้กันหมดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะสัญญาณหายไปหมดเลยอ่ะทางเข้าหลังเมืองของดร. Skibidi Toilet ก็หายไปแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ถนนใหญ่อ่ะสัญญาณพวกเหล่า Black Speakerman อ่ะมันก็หายไปเช่นกันอ่ะ เราควรทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหแล้วเราแบบบอกได้เลยว่ามาอยู่เมืองที่อันตรายแบบนี้ น่าจะเกิดอันตรายแน่นอนบอกได้เลยนะ ไม่พ้นอันตรายแน่นอนนะบอกได้เลย <laughs> ฮ่าฮ่าจริงๆเนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้เราต้องได้ต่อสู้แน่นอน แล้วก็เมืองก็จะแบบพังขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราซ่อมแซมไม่ทันนะครับทุกคนบอกได้เลยเฮ้ยมันน่าเบื่อจริงเลยนะตายเถอะเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยดูเหมือนว่าพวกเหล่า Skibidi Toilet มันจะบุกเข้ามานั่นไง Police Skibidi Toilet โอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้แล้วก็อุ้ยดูดิมี Big Skibidi Toilet ด้วยเดี๋ยวเฮ้ยเอาตัวไหนก่อนเลยเนี่ยผมว่าผมเอาตัวพวกนี้ก่อนเลยละกันไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อย Police Skibidi Toilet ผมยิงไปก่อนเลยนี่แน่อุ้ย Fire Toilet ก็บุกเข้ามาเหมือนกันแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่า Large Speakerman จะแบบปกป้องเอาไว้โอ้โห Large Speakerman จะดึงเอาไว้อยู่ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวผมโจมตีอยู่ผมโจมตีอยู่โอ้ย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  โอ้ยอุ้ยแล้วโผล่มาแล้วโอเคอุ้ยดีนะที่มี Cameraman นักซ่อมบำรุงตอนนี้เป็นไงบ้างเพื่อนโอ้โหแล้วเข้าไปน่าจะโดนลูกหลงนะเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าเอ้าจะถูกกำจัดหมดแล้วเหรอโอเคดีดีแล้วก็เหลือพวก Big Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงนี้ผมจัดการเองไม่ต้องห่วงนะถึงตอนนู้นผมจะไม่ได้ค่อยช่วยอะไรก็เถอะผมจัดการตัวนี้ได้นี่ไอ้พวกนี้มันโง่นะครับทุกคนนะเราสามารถเราไปปืนอยู่ดิโอเคมาเดี๋ยวจะไปปืนด้วยเว้ยนี่แน่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่บอกได้เลยว่าปืนนี้โคตรแรงเลยนะครับผมนี่แหละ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 ไอ้นี่ตัวนู้นตัวนู้นตัวนี้ก่อนตัวใกล้ก่อนนี่แหละนี่แหละจิ้วจิ้วจิ้วเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่โอเคเท่านี้แล้วก็กำจัดพวกมันหมดแล้วนะครับผมนะอุ้ยถือว่าโอเคมากๆเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ Skibidi Toilet แน่จริงก็บุกเข้ามาอีกดิถ้าฉันไม่โดนลูกหลงตรงนั้นน่ะฉันไม่ตายหรอกเว้ยบอกได้เลยแหมนี่ดูดิคุณร้าน Speakerman นะครับผมเริ่มเข้าตรวจสอบแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับไปรวมตัวกันดีกว่านะครับผมโอเคดูเหมือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวดูคนดูดิดูเหมือนว่าพวกนี้มันจะบุกเข้ามา Astro Toilet อะไรอะ Astro Toilet จิ๋วกันเหรอดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับมันจะบุกเข้ามาเดี๋ยวผมหนีก่อนไม่นะทุกคนทุกคนหนีแล้วทุกคนหนีเอาชีวิตรอดดูเหมือนว่ามันจะบุกเข้ามาแล้วก็อุ้ยเกินไปเกินไปเดี๋ยวผมแอบก่อนผมแอบก่อนเฮ้ยยิงก่อนยิงก่อนจัดการมันเพื่อนจัดการมันอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะตายแล้วตัวนึงดูเหมือนว่าจะตายแล้วตัวนึงอุ้ยดีนะที่มันตายไปแล้วครับทุกคนโอเคดูเหมือนว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ตายนะครับผมแล้วก็มีอีกหรือเปล่าเราตามหาก่อนแล้วกันดูเหมือนว่าโอ้โหดูดิเพื่อนๆของเราตายกันหมดเลยทุกคนดีนะที่ Cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างเราอ่ะโอ้โหออกมานอกเมืองนะครับผมนะเพื่อกำจัด Big Skibidi Toilet และดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมพวกของเราจะโดนกำจัดไปหมดแล้วแล้วก็เหลือพวกมันอีกหรือเปล่าหาก่อนหาก่อนเฮ้ยมันเหลือจริงด้วยมันเหลือจริงด้วยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว โดนตัวเองเฉยเฮ้ยมันจะฟื้นขึ้นมามันจะฟื้นขึ้นมาดูดิทุกคนอุ้ยเดี๋ยวแอบก่อนเดี๋ยวผมว่าผมไม่ไหวทุกคนผมว่าผมไม่ไหวผมว่าผมต้องเรียกกำลังเสริมแล้วทุกคนผมต้องยิงกำลังเสริมยิงสัญญาณออกไปนะเพื่อเรียกกำลังเสริมทุกคนนะฮัลโหลฮัลโหลมีใครรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เมืองเล็กแถบชานเมืองอ่ะถูกโจมตีโดย Skibidi Toilet จากไหนก็ไม่รู้อ่ะดูเหมือนว่ามันจะเป็น Astro Toilet นะดูเหมือนว่าพวกมันอ่ะบุกเข้ามายังเมืองเล็กแถบชานเมืองอ่ะแล้วมันก็ได้ทำลายพวกเราไปหมดเลยเหลือเพียงแค่ Cameraman หมายเลขหนึ่งอ่ะที่ออกมาทำธุระข้างนอกนิดเดียวอ่ะแล้วกลับมาพวกมันอ่ะก็กำจัดพวกเราไปหมดเลยใครก็ได้เข้ามาช่วยหน่อยนะตอนเนี้ยดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งอ่ะจะแย่แล้วทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนใครก็ได้นะบินเข้ามาช่วยหน่อยในตอนนี้ดูเหมือนว่าเมืองเล็กแถบชานเมืองจะถูก Astro Toilet Mini ทำการโจมตีแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าประชากรในเมืองนี้จะตกตายไปเป็นจำนวนมากและดูเหมือนว่าเมืองนี้นั้นพวกเหล่า Cameraman จะไม่เหลือชีวิตรอดแม้แต่ตัวเดียวจะเหลือเพียงแค่ Cameraman หมายเลขหนึ่งที่เขาได้ออกไปจากเมืองทันแล้วก็หลบหนีได้พ้นและดูเหมือนว่ามันนั้นก็ทำการตรวจสอบเมืองนี้เพื่อที่จะกำจัดเหล่า Cameraman ที่เหลือรอดและแล้วก็มีคุณ Black Speakerman ที่เอาตัวรอดเข้ามาอยู่ในเมืองและดูเหมือนว่าเขานั้นจะสามารถรอดจากสถานการณ์ครั้งนี้ไปได้ แต่แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ดูเหมือนว่า Astro Toilet Mini จะพบเจอตัวเขา และมันก็ได้เข้ากำจัดตัวเขาไปจนได้ ดูเหมือนว่า Astro Toilet Mini พวกนี้นั้น มันจะรับสัญญาณเป็นอย่างดี แล้วก็เข้ากำจัดเหล่า Cameraman ทุกคนที่เหลือรอดไปจากเมืองนี้ แต่แล้วไม่นาน จู่ๆก็มีควันเข้ามาในเมืองนี้ นั่นก็คือกองกำลังเสริมของ Cameraman หมายเลขหนึ่ง นั่นก็คือ Titan TV Man นั่นเอง ดูเหมือนว่าเขาจะรับสัญญาณจาก Cameraman หมายเลขหนึ่ง และเขานั้นก็ได้เข้ามาโจมตีพวก Astro Toilet Mini ที่อยู่ณในเมืองนี้ จากนั้นพวกมันก็ได้เข้าต่อสู้กับ Titan TV Man เพื่อที่พวกมันจะเอาตัวรอดไปจากเมืองนี้ และ Titan TV Man นั้นก็ได้เข้าโจมตีพวกมัน ไม่ว่าพวกมันจะแอบซ่อนอยู่ณที่จุดไหนของเมือง พวกมันก็ไม่รอดพ้นจากสายตาของ Titan TV Man คนนี้ได้เลย และดูเหมือนว่า Astro Toilet Mini ที่อยู่ตรงนี้นั้น มันก็ได้ตายลงไป จากนั้นเมืองนี้ Astro Toilet Mini ก็ได้ตายไปจนหมด ดูเหมือนว่า Titan TV Man นั้น เขาจะอยากช่วย Cameraman หมายเลขหนึ่งเป็นอย่างมาก และเขานั้นก็ได้รู้ดีว่าพวกเหล่า Cameraman ไม่สามารถสู้กับ Astro Toilet Mini ได้เลย และเขาก็ได้เจอ Astro Toilet Mini และเขาก็ได้เข้ากำจัดมันอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะไม่ให้พวกมันกลับไปยังฐานทัพใหญ่ แล้วก็รายงานสิ่งที่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่า Titan TV Man จะเป็นกองกำลังเสริมให้ Cameraman หมายเลขหนึ่งและก็ Cameraman หมายเลขหนึ่งนั้น เขาก็ได้รอดจากสถานการณ์ในครั้งนี้อีกแล้ว เป็นไงกันบ้างเนี่ยเมืองนี้ ดูเหมือนว่ามันจะเงียบๆแล้วนะรู้สึกว่าเหมือนแบบเสียงมันไม่ค่อยจะมีแล้วอ่ะหรือว่าพวก Astro Toilet พวกนี้มันหยุดโจมตีงั้นหรอหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยเราต้องเข้าไปสืบสักหน่อยดีไหมอ่ะ เสียงมันเงียบมากๆเลยหลังจากที่ได้ยินเสียงแบบโจมตีครั้งใหญ่แล้วตอนนี้เสียงมันเงียบเข้าไปแล้วอ่ะดูเหมือนว่า Astro Toilet พวกนี้นะครับผมนะจะเป็น Astro Toilet Mini นะครับผมเนาะที่บุกเข้ามาแล้วก็ดูดิดูหน้าของมันทุกคน อุ้ยดูหน้าของมันดิโอ้โหชั่วร้ายมากๆเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าอาวุธของพวกมันนะครับจะทันสมัยมากๆแล้วก็พวกมันสามารถบินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ jetpack เลยงั้นเหรอเฮ้ยดีมากๆเลยว่ะดูดิสามารถบินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ jetpack อ่ะมันแบบสามารถลอยแบบเหาะเหินได้เลยทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยใช้แรงโน้มถ่วงให้เป็นประโยชน์กันเหรอดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราส่งสัญญาณเรียกกำลังเสริมไปนะครับผมนะและดูเหมือนว่าพวกมันน่ะจะตกตายไปหมดแล้วหรือเปล่าดูดิเห็นปะตัวนี้ก็ตายทุกคนดูดิเนี่ยไอตัวนี้ก็ตายเหมือนกันแล้วก็ อุ้ยแล้วดูเหมือนว่ามันจะอยู่ปั๊มน้ำมันตัวหนึ่งนะเพราะผมจำไม่ผิดอ่ะดูเหมือนว่าพวกมันจะตกตายไปแบบจนหมดแล้วเนี่ยดูดิใครกันแน่ที่เข้ามาช่วยเราเดี๋ยวเราตามหาก่อนแล้วกันนะคนที่เข้ามาช่วยเราคงจะเป็นเหล่าไททันแน่ๆเลยเพราะว่าแบบงานเร็วขนาดนี้ถ้าเป็นแบบเหล่า Cameraman ตัวธรรมดาไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเหล่า Cameraman ตัวธรรมดาไม่สามารถสู้กับพวกมันได้นะครับผมนะน่าจะเป็นไททันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไททันแหละ ใครกันแน่ที่เข้ามาช่วยเรารายงานตัวด่วนนี่ไงนี่ไงโอ้ยพี่ใหญ่มาเลยกันเหรอโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะ Titan TV Man ที่เข้ามาช่วยผมเนี่ยไม่งั้นเนี่ยผมมาเดือดร้อนแน่ๆเลย Cameraman หมายเลขหนึ่งอย่างผมเนี่ยเอ้ยในตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะติดหนี้บุญคุณ Titan TV Man ซะแล้วทุกคนดูเหมือนว่าเขาอ่ะจะเข้ามาช่วยเราบ่อยมากๆเลยนะครับผมนะถ้ามีแบบเรื่องที่ฉันตอบแทนได้นายบอกฉันได้เลยนะ Titan TV Man นายมาช่วยฉันบ่อยมากๆเลยตั้งแต่แบบฐานทัพใหญ่ของ Titan TV Man แล้วอ่ะดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมนะเราจะรอดอีกแล้วนะครับผมแต่เสียอย่างเดียวนะลูกน้องของเราตายหมดเลยทุกคนเดี๋ยวเราต้องกลับไปนะครับผมแล้วก็ไปรายงานนะครับผมนะว่าพวก Astro Toilet มันได้บุกเข้ามาแล้วก็โจมตีพวกเรานะเราก็น่าจะต้องแจ้งให้หน่วยซ่อมบำรุงนะครับผมนะมาแบบซ่อมแซมพวกเหล่า Cameraman ที่ตายไปและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเอาเหล่า Astro Toilet ซากพวกเนี้ยกลับไปที่ฐานทัพแล้วก็ทำการวิจัยนะครับผมเพราะว่าอาวุธของพวกมันทั้งแรงทั้งทันสมัยมากๆเลยนะครับผมนะสามารถยิงเหล่าไททันเข้าด้วยนะขนาดตัวมันแค่นี้เองทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานทัพใหญ่ดีกว่านะครับผมนะเพื่อรายงานแล้วก็ส่งหน่วยซ่อมบำรุงมาที่เมืองนี้นะครับผมเมืองเล็กแถบชานเมืองดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเมืองร้างอีกแล้วและตอนนี้ดูเหมือนว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ต้องรีบกลับไปที่ฐานทัพใหญ่แล้วก็นำพวกเหล่า Cameraman นักซ่อมบำรุงเข้ามาซ่อมแซมเหล่า Cameraman แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เหล่า Cameraman นั่นก็คือเหล่า Astro Toilet ที่ตกตายลงไปดูเหมือนว่าตอนนี้จะเหลือเพียงซากของพวกมันและก็พวกมันได้ทิ้งซากนี้เอาไว้เพื่อที่จะให้เหล่า Cameraman นั้นทำการวิจัยดูว่าอาวุธของพวกมันนั้นทำมาจากอะไรกันแน่นะและดูเหมือนว่า jetpack ที่มันใช้มันคืออะไรกันแน่พวกเหล่า Cameraman ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป ศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปพวก Astro Toilet มันจะบุกเข้ามาเยอะกว่านี้หรือเปล่ากันแน่นะเพราะว่าตอนนี้มันบุกเข้ามาเพียงไม่กี่ตัวและ Titan TV Man นั้นก็สามารถกำจัดพวกมันได้จากนี้พวกมันจะทำอะไรกันต่อไปกันแน่นะพวกเราก็ต้องมารอดูกันเลยตอนต่อไป